สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้ร้านหนังวัวคลองถมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามีหลายออเดอร์หน่อยนะครับผมเราก็จะมาให้ลูกค้าค่อยๆชมกันครับตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ของวันนี้เราจะเก็บไว้ท้ายสุดครับกับตัวนาฬิกาของ Gucci ครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตัวพิเศษที่ไม่ค่อยได้เจอในท้องตลาดลูกค้าไปทำมาหลายที่แล้วแต่ไม่โอเคครับก็เลยมาถึงมือเราครับผมตัวนี้ให้ชมกันก่อนในช่วงเริ่มต้นนะครับแต่เราจะมาดูกับกระเป๋าตังค์กันก่อนครับตัวนี้เป็นออเดอร์พิเศษจากพี่ลูกค้าเราครับผมพี่ลูกค้าครับอยากได้คอนเซปต์ก็คือจะพกกระเป๋าตังค์แต่ไม่เอาใส่บัตรครับต้องการใส่เงินให้มันบาง slim แล้วก็ตัวที่เอาไปใส่บัตรเนี่ยครับจะไม่เอาไปใส่เงินครับเราก็เลยออกแบบขึ้นมาให้กับพี่ลูกค้านะครับโดยตัวนี้ทำออกมาได้อยู่สองลักษณะตัวนี้ครับพี่ลูกค้าต้องการเซ็นครับผมเวลาใช้ปากกาเขาจะมีปากกาเล็กๆของเขาพกอยู่ครับตัวนี้เป็นตัวที่พี่ลูกค้าไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อปากกามาก็อยากจะทำเก็บเข้าคู่กับตัวใส่บัตรครับซึ่งตรงนี้เราก็จะใส่บัตรช่องหน้านะครับตรงนี้เนี่ยจะสามารถใส่พวกคีย์การ์ดครับหรือบัตรรถไฟฟ้าครับเราเหน็บปากกาแล้วก็เก็บบัตรรถไฟฟ้าเวลาเราปี๊บบัตรก็แค่หยิบเขาออกมาครับแผ่นบางๆแปะครับผมตัวนี้สามารถที่จะสื่อถึงกับระบบครับแล้วก็ใช้งานได้พอเปิดกลางออกมาแล้วนะครับผมก็จะมีช่องใส่บัตรด้านในอีกครับผมตรงนี้จะใส่ไว้อยู่ที่สามใบนะครับจะเป็นตัวลักษณะที่ไม่ค่อยใช้ครับส่วนด้านข้างซ้ายอะครับผมจะเป็นตัวพับเอาไว้เก็บพวกบิลสลิปครับผมเวลาเราจอดรถเดี๋ยวนี้จะให้เป็นตัวใบกระดาษมาจะไม่ให้เป็นตัวคีย์การ์ดแล้วเราก็เลยทำเอาไว้เหน็บตรงนี้ครับผมต่อมาครับตัวนี้จะเป็นตัวกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ตัวนี้จะเน้นความบาง slim ครับเราเน้นการพับขอบเก็บริมนะครับทั้งหมดตรงนี้จะเป็นหนังหมดเลยเราจะไม่ใส่ผ้าเลยนะครับทั้งสองใบนี้อยู่เกินสิบปีครับพี่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ดีๆสักใบหนึ่งพอไปดูในห้างมาแล้วใบละหมื่นกว่าบาทเขาก็ใส่ผ้าพอซื้อมาใช้แล้วมันก็ขาดอยู่ดีครับก็เลยมาลองตรงนี้ครับราคาถูกกว่าแล้วก็ทนกว่าสวยกว่าด้วยครับพี่ลูกค้าบอกหนังตรงนี้เราคัดหนังเกรดให้นะครับหนังด้านนอกครับผมจะมีความนุ่มละมุนแต่จะไม่ยืดด้านในครับจะมีความนุ่มละมุนแต่จะมีการยืดหยุ่นเนื่องจากเวลาเราใช้แล้วเราใส่เงินลงไปครับผม เงินมันจะนูนขึ้นมาถ้าสมมติว่าเราทำด้านนอกกับด้านในที่มีความหนาแน่นของหนังเท่ากันมันจะยืดทั้งซ้ายและขวาทำให้กระเป๋ามันตุงๆครับตัวนี้เราออกแบบออกมาก็คือปึ้งเนี้ยครับผมห้าสิบใบใส่ลงไปได้ช่องละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าพอใส่ออกไปเสร็จแล้วปุ๊บครับมันจะยืดอยู่ด้านในทำให้ตัวกระเป๋าตังค์ไม่รู้สึกหนาครับแล้วก็เรียบบางสลิมพกได้สะดวกครับผมตรงนี้ก็จัดการไปกับชิ้นที่หนึ่งคู่แรกครับผมของพี่ลูกค้าเราส่วนตัวนี้ครับเป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านครับเห็นเราคุยงานกับพี่ลูกค้าท่านนี้อยู่ก็เลยมาช่วยอุดหนุนตัวนี้พี่ลูกค้าต้องการใส่บัตรครับผมแต่ปัญหาก็คือพี่ลูกค้าจะเอาไปใส่บัตรที่ใส่ซองแล้วครับมันจะต้องยาวกว่าเดิมในท้องตลาดมันไม่มีครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือจะใส่บัตรที่ใส่ซองนะครับโดยด้านนอกจะใส่ได้ทั้งหน้า A และหน้า B ครับผมตรงนี้หนึ่งช่องได้สามใบเลยครับพอเปิดกลางออกมาปุ๊บครับด้านในครับผมก็จะมีอยู่ข้างละสองช่องซึ่งสองช่องนี้ก็ได้อีกสามใบครับผมเวลาใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ก็เลยจะได้อยู่สิบสองใบครับเวลาเราใช้เนี่ยด้านในกับด้านนอกรวมกันแล้วก็คือบางสลิมครับแต่ใส่ได้เกินสิบห้าใบครับผมตรงนี้ก็จัดการทำออกมาให้เรียบร้อยพับขอบครับพกสะดวกเก็บสบายใส่กระเป๋าเสื้อได้กระเป๋ากางเกงได้กระเป๋าก้นได้นั่งทับได้ครับผมโดยหนังไม่หักแตกและที่สำคัญไม่เหม็นเปื่อยครับ ตัวนี้ครับผมไฮไลท์ของวันนี้เลยกับสายนาฬิกาของ Gucci ครับตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเป็นของแท้ที่มาจากตัวเรือนลูกค้าไปซื้อมาแล้วครับผมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครับพี่ลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ซื้อเก็บกลับมาครับเพราะว่าไอ้ตัวเรือนตัวเนี้ยมันเป็นตัวเรือนพิเศษเขาจะเป็นฝาแม่เหล็กนะครับผมกับตัวเรือนครับเราจะดึงเกลียวแม่เหล็กออกมาครับแล้วจะมีตัวสายตรงนี้ครับที่มีจะมีตัวแง่งเหมือนเขาอะครับวางลงไปในตัวเรือนแล้วก็วางทับบิดเข้าไปตัวนี้เจ๋งมากเลยนะครับไม่ค่อยเจอครับ พี่ลูกค้าบอกว่าสายพวกนี้แพงมากแล้วก็ซื้อมาใช้ได้ไม่นานเจ๊งตลอดเลยครับผมพี่ลูกค้าก็บ่นว่าซื้อมาก็แพงแถมใช้งานได้ไม่จริงตรงนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยครับเพราะว่างานพวกนี้ในท้องตลาดทั้งของแท้ของเทียมเขาจะบุชามัวพอใช้ไปแล้วมันจะดูดน้ำแล้วมันก็จะเหม็นเปื่อยฉีกขาดครับแต่ตัวนี้ดีตรงที่ฐานพลาสติกครับทั้งคู่ดีอยู่ตอนแรกพี่ลูกค้าบอกว่าจะทำสองเส้นบอกไม่ต้องครับผมสายที่ร้านเรามันเป็นหนังมันใช้ได้เส้นนึงเนี่ย สี่ถึงห้า ปีครับผมเดี๋ยวค่อยมาทยอยทำได้ทำเส้นนึงไปก่อนก็ใช้ยาวๆเลยตัวนี้ก็เลยแนะนำว่าเป็นหนังสีน้ำตาลครับผมเพราะมันเข้ากับหน้าปัดเรือนตัวนี้เวลาเราทำนะครับพอทำขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะดึงอะไหล่ทั้งตัวฐานเข็มทั้งตัวลักษณะโครงสร้างของโลโก้มาใช้ครับตรงนี้เราก็บรรจงทำขึ้นมานะครับโดยตัวนี้ไล่ curve ครับผมมันอยู่ที่สิบเจ็ดมิลสายในท้องตลาดจะเป็นสิบแปด สิบหกตัวนี้สิบเจ็ดด้วยครับและที่สำคัญเราต้องหุ้มฐานฐานตรงนี้สำคัญมากครับถ้ามันหักหรือมันแตกไปแล้วเราไม่สามารถทำได้นะครับแต่ตัวนี้พี่ลูกค้าใช้งานได้ดีอยู่เพราะเพิ่งซื้อมาไม่ถึงเดือนมันก็เจ๊งสาเหตุเพราะว่าเรือนพวกนี้มันทำออกมานานแล้วใช่ไหมครับสายไม่ได้ใช้ก็จริงแต่มันก็ผลิตมานานแล้วพอเราเอามาใช้ของมันเสื่อมแต่เวลาเราไปซื้อเราก็ซื้อราคาปกติครับเพราะมันเป็นคู่คอลเลกชันเขาตรงนี้เราทำขึ้นมาใหม่ครับประกอบออกมาเรียบร้อยลงไข่ปลาวาฬด้านล่างเราจะเป็นหนังแท้นะครับนี่คืองานพิเศษของเราเลยเวลาใช้แล้วจะไม่เหม็นเปื่อยไม่ฉีกขาดเพราะว่ามันโดนน้ำได้ตัวนี้เวลายึดประกบลงไปแล้วก็ไม่แยกออกจากกันครับใช้ได้เลย สี่ถึงห้า ปีขึ้นไปถ้าเราดูแลรักษาใช้งานดีๆนะครับเกินห้าปีครับผมตรงนี้นะครับพอเราเปลี่ยนประกอบครับลงไข่ปลาวาฬอะไรเรียบร้อยกับตัวสายเข้าไปแล้วครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอามาทดเข้าตัวเรือนครับเราจะสังเกตได้ว่าสายตรงนี้ครับวางเข้าไปกับตัวสลักของตัวฐานครับพอมันเข้าแงบของมันเสร็จปุ๊บเราจะเอาตัวฝาที่เป็นตัวสีน้ำตาลเนี่ยครับวางทับลงไปแล้วบิดขวาครับมันจะล็อกดูดตึกลงไปพอดีเลยครับผมทั้งความเรียบการล็อกทุกอย่างเราจะทำออกมาให้มันสมมาตรครับเวลาใส่แล้วเนี่ยสบายมือที่สำคัญเบาไม่เหม็นแล้วก็ทนทานครับ ตรงนี้ทำออกมาแล้วพี่ลูกค้าชอบมากครับผมพี่ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าตัวนี้ครับผมมันเปื่อยก็จะกลับมาทำกับเราอีกครับตรงนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่างานทุกชิ้นเนี่ยเราตั้งใจทำออกมาทั้งกระเป๋าตังค์ทั้งซองบัตรทั้งสายนาฬิกางานพวกนี้ก็จะมีอัตลักษณ์พิเศษของแต่ละชิ้นงานครับทั้งความเป็นตัวของหนังแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ความทนทานที่เราตั้งใจทำเขาขึ้นมาครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยครับเพราะว่าเรือนนี้ก็มีราคาสูงครับก็ช่วยฝากไว้ให้เราทำครับตรงนี้ก็จัดการออกมาให้เรียบร้อยครบองค์ประกอบทั้งสามชุดนี้ของวันนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปมากดติดตามและแวะมาอุดหนุนร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ ดี ด็อก สิบหก สี่ หาไม่เจอพิมพ์ใน Google ว่าหนังวัวคลองถมเราก็จะเจอกันครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ